Introducing first from the blue corner at 28 years of age with a fight record of 25 fights, 20 wins and 4 losses คนนี้บุกตะลุยไม่มีถอย
กลับมาชมกันต่อนะครับเด็ดมวยเดือด วันนี้ดูกันในรูปแบบของมันระทึกใจ
พร้อมบทขยี้คู่ต่อสู้แบบไม่ทันตั้งตัว
คู่นี้ชกกันพิกัด70 กิโลกรัมครับ
Representing France, Pascal Jaskiewicz.
จอมตะลุยจากฝรั่งเศสครับปาสคาล ยาสคิวิส
และสำหรับนักชกในมุมแดงของเราครับอายุ 30 ปีนะครับชกมาแล้ว 71 ครั้งชนะมา 46 แพ้มา 25 ครั้งนะครับ คนนี้พร้อมบุกตะลุย เก๋าต่อยมวยมาทุกรูปแบบแข้งดุเตะหนักนะครับ จากลพบุรีประเทศไทย นวมินทร์ ต.บัวมาศ
ลูกศิษย์ของณรงค์วัฒน์บัวมาศครับนวมินทร์ ต.บัวมาศจากลพบุรีครับ คู่นี้ห้ามพลาดครับหนักทั้งคู่ครับ ดูว่าใครจะแม่นกว่ากันเท่านั้นครับ30กับ28ครับ174กับ179สมรักสมมาตรครับกรรมการ
สากลก็ได้มวยไทยก็ดีนะครับนวมินทร์ครับนี่เลยครับอาศัยหมัดเป็นตัวหลักสำคัญในการชกครับ แม่ปาสคาวันนี้ก็ไม่กลัวแล้วครับพยายามเดินหน้าเข้าใส่ครับอาศัยว่าใหญ่กว่าครับโอ้โหแต่ว่าที่ ต้องกลัวนี่ก็คือหมัดของ นวมินทร์นะครับประมาทไม่ได้
มาแบบ relax relax นะครับทางด้านของปาสคาล สบายสบายครับ มีหมุนมี back kick มีกระโดดเตะแต่ว่าเตะไม่เจอเป้าเตะไม่เจอคู่ต่อสู้นี่พลังงานมันสูญเสียครับ แม่จะรูดตีเข่าครับ
ต่อยไปยิ้มไปนะครับปาสคากระโดดต่อยอีกอ้าว ยังกันยังเก็บอาวุธของปาสคาได้นะครับนวมินทร์ โอ้โหต้องดูแล้วครับคู่นี้ครับปะทะกันไปเสียดสีกันไปโอ้เวียงหมัดกลับหลัง เอาบ้างครับนวมินทร์มองหาครับอยู่ไหน
ครับ มียั่วๆมีกวนๆครับเอาครับ สีสันเล็กน้อยครับ เอาแต่พองามครับ แต่ถ้าโดนจริงแล้วแม่จะเขินจะอายนะครับตาจะบวมปูดนะครับโกลบแบบนี้ นวมเปิดนิ้ว้
อุ ย แทงแรงๆเลยครับปาสคาโอ้โห
โอ้ ยโดนนะครับแข้งขวา
กรรมการล้มลงไปด้วยครับโดนเต็มเม็ดเลยนะครับเมื่อสักครู่ครับแข้งขวา ยังซ่อนเก็บอาการได้ดีครับปาสคา อาศัยความใหญ่ร่างกายนะครับเดินเบียดเข้าไปครับเจอเข่าของนวมินทร์ แม่ก็ถือว่ายังเจาะยากอยู่นะครับปาสคาครับ นวมินทร์นี่มองเห็นหมดนะครับอาวุธของปาสคาจะมายังไง จะกระโดดเตะโอ้ยจิ้มซ้าย มาทุกรูปแบบนะครับปาสคาล ยาสเควิช ลงทุนเอาชายโครงเอาลำตัวรับไปก่อนครับ
แม่
กระโดดเตะไม่มีจังหวะ
ต้องคุมอารมณ์ให้ได้นะครับปาดข่าวจะเอาอะไรก็เอาสักอย่างครับ แม่จะโชว์จะทำเหนือชั้นนะครับดูครับ กลายเป็นตัวเองนั้นขาดขาดเกินเกินไปเลยครับดูครับแน่ครับ
โอ้ยเจอหมัดขวาโอ้ยมีเซครับนวมินทร์
อ้าว หรือว่าจะโดนทีเดียวไปเลยหรือเปล่าครับนวมินทร์อ้าวบวกหล่นนะครับปาดข่าวโดนครับ แม่กลายเป็นสนุกไปเลยครับตัวใหญ่ๆน้ำหนักเยอะๆเอาครับทีต่อที โอ้ถ้าแกนิ่งๆกว่านี้นี่น่ากลัวนะครับปัดข่าว
โอ้ยหมัดขวาตามมาโอ้โหร่วงครับร่วงครับ
โอ้ยระฆังมาพอดีครับ โอ้โหดูสิครับ
ยิ้มแย่ๆนะครับอยู่ที่มุม ไปพลาดโดนนะครับช่วงระฆังดังพอดีครับไปดูภาพช้ากันครับ
นี่ครับต้นๆไปจั่วลมซะเยอะครับจะกระโดดบ้างจะแม่จะโชว์เหนือชั้นแล้วครับว่าอย่างนั้นครับ ประมาณจะขอข่มทางด้านของนวมินทร์ครับ หมัดสุดท้ายนี่มาพร้อมเสียงระฆังพอดีครับ นี่ครับเป้งพอดีครับแม่หัวทิ่มเลยครับ
2 นาทีเพียงพอหรือเปล่าครับ ช่วงเวลาการพักของนวมินทร์ครับไปดูต่อกันเลย แหมก็น่าจะรู้เลยละครับ ว่าคู่ต่อสู้นี้ทนได้ไม่ได้ครับตอนนี้ลุยเข้าใส่นะครับปาสคาล
แตกหรือเปล่าครับเบ้าตา ดูเหมือนมีอาการพะวงพะวงครับนวมินทร์
เดินลุยเข้าใส่เป็นการใหญ่นะครับปาสคาล ยาสเควิสกระโดดต่อยไม่ได้ครับ ถ้าแกคุมอารมณ์สักนิดนึงนี่อาวุธจะน่ากลัวกว่านี้ครับ อ้าวแม่ย่อเหมือนกันครับ
อ้าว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 โดนขวาบวกเหมือนกันครับโดนต่อโดนแล้ว อ้าวครับสนุกครับ
โอ้ดูอย่างนี้มีสิทธิ์ร่วงด้วยกันทั้งคู่ครับอยู่ที่จังหวะแล้วครับ ใครจะโดนก่อนโอ้อยู่หน้าบ้านน่ากลัวครับอยู่หน้าบ้านน่ากลัวครับนวมินทร์
แม่ต้องดักสะบัดศอกให้ดีครับทางด้านของนวมินทร์ หรือไม่ก็ทิ้งขวาแม่นๆครับเอาแล้วครับโดนเหมือนกันครับ
โอ้ย โอ้โหได้ลุ้นได้เสียวด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้อยู่ที่จังหวะแล้วครับ แม่นวมินทร์พยายามจะสวนหนักๆครับ บวกมาโอ้โหดูจับมาฟันเลยครับปาสคาล ล้มไปด้วยกันหมดครับ3 คน
โอ้ศีรษะดูเหมือนจะมีเลือดซึมๆออกมาครับนวมินทร์
เจอศอกของปาสคาลไปเยอะครับโอ้จิ้มลำตัวดีครับ ไม่มีอาการครับปาสคาล
ครับอยู่ที่ใครก็จะเก็บทรงได้ดีกว่ากันแล้วนะครับโดนต่อโดนนะครับ นวมินทร์ต้องเก็บทรงให้อยู่ครับโดนแล้วอย่าแกว่งอย่าออกอาการครับแม่ ปัดข่าวเองก็โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ วัดเลยครับใครแม่นกว่ากันวัดเลยครับขวากับซ้ายเอาครับ แม่แกว่งเหมือนกันครับปาสคาลโอ้
เอายังไงครับโอ้โห
ย นี่นะครับ หลวมไปหน่อยครับ ไหวหรือเปล่าดูอาการโอ้หนักกว่านวมินทร์เยอะครับ ลุกขึ้นมาหัวทิ่มไหม อ้าวแล้วครับเพลินไปนิดนึงครับแม่นี่ครับ โอ้ยยางกันฟันหลุดปากเดินเข้ามุมกรรมการต้องลากมาแล้วครับดูครับดึงเวลานะครับแม่พี่เลี้ยงก็เก๋าครับ ห้ามให้น้ำนะครับ ต้องล้างยางกันฟันอย่างเดียวยังงนเงนงนเงนอยู่ครับเอาครับจะโดนอีกหรือเปล่าครับ อ้าว
โอ้โห
เต็มเต็มแล้วครับขวาบวก โอ้โหเอาครับจบเลยครับจบแล้วครับ
จบแล้วยังครับจบแล้วยัง
แม่ขึ้นเชือกเลยครับพลิกสถานการณ์กลับมาได้ครับนวมินทร์ ต.บัวมาศ
โอ้เปิดช่องว่างนิดเดียวครับนวมินทร์นี่ฉวยโอกาสได้ดีเหลือเกิน
ดูครับ ก้มกราบเลยครับแม่
ดูภาพช้าครับ โอ้โห ขอแทบหักครับลูกนี้ นี่เป็นนับแรกนะครับ
นี่ครับแม่ดักฝาแม่นๆแล้วก็ตบด้วยซ้ายนะครับ โอ้โหดูครับก็จะจวนไปจนอยู่ทั้งคู่ครับดูอีกทีครับ นี่ช็อตสองครับ ดึงแล้วก็จิ้มนะครับ ไม่รีบครับ ถึงก่อนครับขวาบวกของนวมินทร์ ลากมาจากลพบุรีนะครับป้องเดียวครับ
And your winner by way of technical knockout.
เด็ดขาดเหลือเกินครับชัยชนะครั้งนี้ของนวมินทร์ ต.บัวมาศครับเอาชนะน็อกปาสคาล ยาสเควิสจากฝรั่งเศสไปได้ในยกที่2